กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาสุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้อง พบพ้อกับช่องชะนีป่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆ เฮาสิพาพี่น้องไป ไปยัง สิพาพี่น้องไปยามต้อน อยู่ไฮ่อยู่นาพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ไปกับน้องอาเนย
เอาค่ะ เอาบ่ เอาบ่ไหม สบายดีป้าลุงก่อนลูก สบายดีพี่น้อง
ก้มหัวพร้อมน้องอาเนยนะ
ก้มหัวงามๆ ก้มหัวลง
โอ้ย ตาฮักตาแพง ผู้ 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 ใส่ส้งน้อยย่างตอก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  บ่ได้อยู่ได้เซาพี่น้องเอ้ย น้องอาเนยนะ วานก็มาสิดเบ็ดกับน้องคำ นำโชค บ่มีไผเอาว่าซั่น เอาหลานมาสิดเบ็ด แดดๆ พ่อกับแม่เพิ่นไปขายหมากถั่ว เออ เดือนดาวป้าก็เห็นแหละ เดือนดาวน่ะย่างลูก บ่มีไผเอา น้องคำนำโชคก็เลยเอาหลานมา มาสิดเบ็ดตากแดดว่ะ หลานหน้าดำหน้าก่ำเบิดเมื่อวานนี่ น้ำตาก็ไหลออก สงสัยสิเมื่อย กินน้ำ
น้ำไหลออกเลย
โอ้ น้ำตา น้ำไห้ออกเลย <laughs> เพิ่นว่าเมื่อวานน้ำเพิ่นไห้ออกเลย เพิ่นว่า เพิ่นเมื่อย <coughs> น้องอาเนยก็หยอดลงหลายเติบเลยแหละพี่น้อง แบบ เสียงเพลงก็จักอันสิอันลอดเข้ามาโทรศัพท์เฮาหรือบ่เนาะ เขาเจ้าเปิดเพลงอยู่ทางใต้พี่น้องเอ้ย ทางใต้บ้านเฮาพุ้นแหละ ย่างเมือลูกละ ย่างไป บ่ ข้าวสมาเป็นเปียงสมางามแต่ข้าวนี่บ่ อันนี้เฮือนข้าวได้นี่ ข้าวเป็นเปียง ทาเนย ทาเนยแน่ <laughs> ทาเนยแน่ ทาเนยแน่ เออ พ่อใหญ่สิยามนะ ใส่พอยามมึงดูค่ะ
มาเด้อพี่น้อง มายามเบิ่งพาแยงนี่ ยามปลาเบิ่ง รอลุ้น รอลุ้น
พ่อใหญ่จ่อยกำลังสิยาม
หอย
หอยโข่งพ่อตอนนี้
มันแม่นบ่หอยโข่ง บ่แม่น
หอยสลินะพ่อ มันมาจากหนองปลาเนี่ยนะ บ่ หนองปลาแหลม จักได้บ่ได้ เป็นตาคืออยู่บ่พ่อ <laughs> จักว่าซั่น
กะปูก็มีบ่พ่อ เอากระตาให้ใหญ่นะ กระตาให้ใหญ่
จับตา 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 จับตานี่
จับตาเนย จับตา
จับไว้ จับไว้ เออ จับดีๆ
จับไว้ จับไว้
โอ้ เบิ่ง โอ้
ให้มันก็ลูกพูดเลย ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
หวานก็เป็นดี
เยี่ยมหวานคืองัวเหื่ออันเหี่ยว
เหี่ยว
เอาซ้อ ซ้อ แบบได้ซ้อ
โอนให้ได้ โอนให้ได้
โอนหน้าปากกัด
พอเนยเรียก พอเนยให้ได้
เรียกพอให้ได้ ให้ได้ นี่ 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 ได้ ได้บัดนี้
พ่อใหญ่เฮโลเล
ฝนบ่แฮงมันละบ่ลงเนาะ
เช้า <coughs> โตไปปล่อยน้องกันตายบ้านนะ บ้านน้อยนะ ปล่อย
ปลาน้อยอีหยังพ่อ
ปลาขอน้อย
โอ้ ให้แซวให้เบิ่งนี่
ได้แต่
ได้หรือบ่ได้
ลูก
โอ้ย ได้แต่ลูกหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย
จะหาดี
หอยเชอรี่เริ่มหลายแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ น้องเฮาก็มาต่อกินข้าวต่อเนาะ หลังจากไปยามมาเมื่อเช้านี่พี่น้อง นี่ มีปิ้งปลา ต้มกบ แล้วก็ผัดกะเพราพี่น้องเอ้ย โอ้ เฒ่าแม่
ไปละลาย
<laughs> เฒ่าแม่กินข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย เปิดแล้ว
พี่น้อง
สวัสดีพี่น้องที่เขาครับ
ถ้าพ่อยังบ่ฮู้เมื่อว่าเฮาเปิดหรือบ่ทันได้เปิดว่าซั่น เปิดแล้วบ่ว่าซั่น
สวัสดีป้าลุง ไว้
สวัสดีป้าลุงไว้
อย่านางจ้าให้นางปีนอยู่แถวนั่นแหละ
นางไปสิเบ็ดน้ำเมื่อวาน
ให้นางปีนอยู่แถวนั่นแหละแถวกกเสาอะไรเนาะ โอ้ใส่ส่งลายใส่เสื้อสีแดงอีกโคตรโพว่างาม นางงามเลิศพี่น้องเอ้ยสนี่เป็นตากล้องเองคือถือกล้องอยู่ตอนเฮา ยืนถือกล้องอยู่ทะเลอะอยู่พี่น้องเอ้ย <coughs> กินหลายๆเลยเด้อพ่อใหญ่จอย
มาลูกหละแม่มา กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
ข้าวเช้านำกันเด้อ
สาวๆน้ำแม่ใหญ่จื้น
ปิ้งไก่อยู่ไกล
ปลาพี่น้องกินแต่ปิ้งปลา
ปิ้งปลาต้มกบ
เป็นปลาต้มกบเนาะ
อาหารบ้านนอกหาบ้านป่า
อาหารบ้านนอก
อาหารบ้านนอกบ้านนาบ้านป่า กินแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ถ้าว่าเฮ็ดออกก็จักแม่เห็นเขาเจ้าย่างไปปะหาเฮ็ด
จ้า อ้าวบ่แม่
เออ
เราบ่ได้ไปหา
เจ้ากายเข้าไป
โอ้
อืม
เฮ็ดออกกะสิเฮ็ดซ้ำมาปีเนาะแม่เนาะ
อืม
งาม
เฮ็ดปวกกะสิออกอีกรอบหนึ่งบ่จัก
ไปบ่ร้อยปลาอย่างหรอกเบิ่ง
ไปหาไป
น้องสลาเพิ่นก็สิคลอดลูกเดือนใดร้อย
สิ้นเดือน
น้องสลาคือน้องคำนำโศกน้องสองเพิ่นก็ได้
สิ้นเดือนขอลูก
สิ้นเดือนนี้ว่าซั่น
แม่น
ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยใกล้สิได้ลุ้นว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ปาดโพดโพ
แม่น
หญิงหรือชายกับแพงคือเก่า กะหักกับแพงคือเก่า
เขาเนี่ยมันอยากแล้วลูกเอ้ย
บ่
มันมีข้าวเหนียวหลาย
คน
แล้วแล้ว
เออนะพี่น้อง คือแบบว่า ข้าวนี่ปีกายนะเฮาบ่ได้ใส่ข้าวเจ้า บ่ได้ข้าว
เป็นอะไรกับจ่าเฮาเป็นหาดำ
ปีนี้หาให้ดำหาให้กะ
งามเนาะ
กำลังมานบัดเลยเด้งามเด้ สิบ่ได้บ่ประมาณ10สอบ เอาไว้กิน
อ๋อก็สิได้หลายไปสินะ
ห้าหกดอกแล้ว
เอาไว้กินล้วนๆพี่น้องเอ้ยเอาไว้ให้แม่ใหญ่จื้นกิน
ข้าวเจ้ามันบ่ได้ หลายๆคือข้าวเหนียวได้
อืม
บ่โอ
พวกมันสิยาวๆซื่อ
้ โอ้ เพราะว่า
เกี่ยวกับเกี่ยวง่ายมันพอ
ก็สิให้แม่ใหญ่จื้นกินข้าวเจ้านะพี่น้องเอ้ยเพิ่นกินข้าวเหนียวหลายมันก็บ่ดีเนาะอีกอย่างเพิ่นก็เป็นเบาหวานพร้อมข้าวเหนียวมันสิอันน้ำตาลหลายกว่าคือ FC เพิ่นว่าเอาหั่นแหละ
อืม
ต้องคลำกินน้ำถ้าแม่ก็ได้
แม่
เพิ่นก็กินยาคุมื้อพี่น้องเอ้ย
ก็สิแม่นเบาหวานอยากขึ้นแล้วเป็นงงกเงกอยู่
แม่นน้ำตาลหลายก็เป็นนะ
บ่นอน ตะวัน
อย่าง
เราเคยตื่นดึกแล้วก็ลุกแต่4
แบบว่า
โมง
นอน
3 โมง
นอนเดึกพักผ่อนบ่เพียงพอมันก็สิเป็น
แม่นั่ง
นอนดึกตื่นดึก
แม่น เฮายัง
ลุกแต่3 โมงมานั่งสมาธิอยู่
แม่นต้อง
จน5 โมงจังกลับนอนใหม่
อืม
ถ้าแม่เพิ่นสิลุกนั่งสมาธินำคืน กลางคืนเพิ่นก็สินั่งสมาธิเพิ่นเคยนั่ง
เคยแล้ว จิตใจอยากไปละ จิตใจกะ แต่ว่าอยากไปอยู่บ่สงบสงบกะ
อยากไปอยู่บ่อนสงบว่าซั่นพี่น้อง ไปเข้าวัดแล้วบ่ยาย
พัทลุได้กันเลย
อืม
<coughs> จักสิอยากเข้าไปยังได้วัดน่ะเด้ไปทำบุญเอา
มันจิตใจมันอยากไปอย่างนั้นแล้ว
ไปทำบุญเอาอยู่นำลูกนำเต้านั่นแหละลูกเต้าสิได้ดูแลเนาะพี่น้องแบบว่าเพิ่นก็ โรคประจำตัวก็มีหลายนั่นนี่นะ คันแบบว่าโรคบ่มีโรคประจำตัวก็สิคืออยู่ ไปอยู่วัดอยู่ว่ากะไอ้โรคประจำตัวก็หลายสิ่งหลายอย่างอีกอย่างเฮาก็กินยมกินยา อันนั้นอันนี้เถื่อไปหาหมอ ตรวจเบิ่งสุขภาพ แบบว่าเที่ยวลงไปเอาไปจำศีลก็ได้ ก็บ่ได้ว่าเพราะว่าวัดเฮาก็ใกล้ ใกล้ใกล้กับเฮือนเฮาอยู่
เคยนอนเคย
บ่ได้ไกล
อยู่
ไปอยู่ไปนอน
เป็นยังค่ะ
ถ้าพ่อเฮาก็มาแต่ไสเกี่ยวหญ้าบ่พ่อ
มันอยู่ในทางเขาก็เลยอ่านจ้ะ
ถ้าพ่อเพิ่นสิเป็น
เรียก
ไปเกี่ยวหญ้าอยู่นาคือว่าพอน้องอเนยไปตัดให้ไปที่เรียบร้อยพี่น้องมีแต่ไปเก็บใส่กระสอบเอาขึ้นมาไว้ให้งัวกิน
ลายหมดเลย อ่า
เห็นบ้านใดเขาก็ตัดได้พ่อมันน่ะบอกอ่ะตัดแซวๆ
ก็จะตัดไปที่ เกี่ยวบ่ไหวได้งัวมันกินหลาย
มันบ่มีบ่อนให้งัวกินหญ้าเนาะ
มันมีมันเลย
พอยามนี้ฝนตกใส่แหละ
ถ้าพัดได้พัดหมูก็พอได้อัน
มันบวม
เอาเจ้าลงบ่เสา
บ่ได้พัดแต่เท่านี้แล้ว เอาทอดเอา
เออทอดลงไปบ่
ทอดมักจะรสดีมักแต่น้ำกระเทียมเอา
ก็แซ่บได้ทอดหมูเนาะ
มากลาย ขนาด สวดจาน
ทอดลงไปนะ
แม่
เออ
พัดเลยนอนเลย
มื้อนี้เฮาก็สิลาคลิปเลยเนาะ พบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อพี่น้อง
น้องฝากติดตามช่องน้องคำนำโชคเนี่ยเด้อพี่น้องขอขอบคุณล่วงหน้าเด้อ
สบายดีพี่น้อง
ฝากเบิ่งฝากชมเพิ่นหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยชมทั้งชะนีทั้งน้องสาวหลาและน้องคำนำโชคเพิ่นว่าชะนีคอยส้มเบิดคู่ซ่องหาซ่องคอยส้มเบิดคู่คนเลยก็ขอขอบคุณหลายๆเด้
แม่น แม่น ขอขอบคุณล่วงหน้าเนาะ
อให้บุญคำนำสู่เจ้าเด้ออยู่ดีมีแฮง
ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเบิ่งอันลูกแม่ยายจื้นก็ได้
เพิ่นว่าครอบครัวแม่ใหญ่จื้นเบิ่งเบิดุเพิ่นว่า
สาธ
เบิ่งเบิดลูกสาวแม่ใหญ่จื้นนะว่าซั่น
ตะอืม
โอ้ย
เบิ่งแต่ละมื้อว่าซั่น <laughs> ก็เฮาก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะ
แม่น
ว่ามีหลายช่อง ลูกแม่ใหญ่จื้นหาคนมีเบิดกูช่องเลย ขอบคุณล่วงหน้าขอบคุณหลายๆบุญคำนำสู่เงินไหลนองทองไหลโฮม FC ทุกๆท่านเด้อ
สบายด
สบายีดี